สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ในส่วนของรูปแบบแบบสอบถามนะครับ ชื่อว่า Poll pay นะครับในส่วนของแอปนี้ได้คะแนนไปอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ แล้วก็เปิดแอปมาวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ แล้วก็มีการอัปเดตเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ก็เปิดมา สาม ปีนิดๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปในส่วนของแอปเลยดีกว่าอืม Poll pay นะครับในส่วนของการสมัครก็กดติ๊กแล้วก็ accept ไปนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ในส่วนของ อ่า Facebook แล้วกันนะครับอ่ะ ล็อกอิน Facebook ไป อ่ะโอเค ส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมก็จะเน้นในส่วนแบบสอบถามนะ คือ คือมันมันมีโอกาสถอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเขียนจ่ายทุกแอปนะ ส่วนใหญ่เล่นนะครับ อันนี้เชิญเพื่อนเท่าไหร่เนี่ย ได้ ยี่สิบห้า เซนต์นะครับ แดชบอร์ดมีอะไรบ้าง อันนี้สำหรับเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้โค้ด เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของการถอน อยู่ไหนเนี่ย การถอน reward นะครับ เป็น Paypal นะ ขั้นต่ำ สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาทำแบบสอบถามกันก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้าง แบบสอบถามประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็แบบง่ายๆนะ กดไป เราก็เอาเป็นไทยนะครับ เขาให้เลือกอะไร วันวันเดือนปีเกิดใช่ไหม วันเดือนปี เดี๋ยวผมใส่เข้าไป เดือน อ่ะ แล้วมันเปลี่ยนไปตัวไหนอีกแล้วเนี่ย เอ่อ ปึ๊บ แล้วก็ อ่ะ โอเค เรียบร้อย เพศชายนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยนะครับ มีตัวไหนบ้าง อ่ะ ผมก็ไม่ทำงานแล้วกัน ฝึกงานไม่มีข้างต้นนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ทราบ เอ่อ ปริญญา โอเค อืม อ่ะ ผมพิมพ์ไม่ทราบดีกว่า กรุณาระบุ เอาอายุของเรา อะไรเนี่ย อายุบุตรของคน อ๋อ ไม่มี แล้วทำไมมันขึ้นไม่เล่น ใช้ไม่เล่นพนัน เกี่ยวกันไหมเนี่ย อ่ะ โอเค กดไป อ้าว เฮ้ย แล้วอันนี้มันคืออะไร กดมั่วได้ไหมเนี่ย อ่ะ ต้องทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย เออมันเครื่องหมายอะไรเอ่ยเราเราไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เอออะไรวะเนี่ย น่าจะสุดท้าย โอ้โห อันนี้เราก็ไม่ต้องการตอบแล้วกันเนาะ อ่ะก็ถือว่าไวนะครับได้สามสิบห้าเซนต์นะครับ เป็นเงินประมาณอยู่ที่ ถือว่าเยอะนะประมาณ ประมาณกี่บาทวะเนี่ยเกือบสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่ะก็จะประมาณนี้ในส่วนของแบบสอบถาม มีอะไรให้ทำอีกไหมเนี่ย ผมให้ดาวไปห้าดาวก่อน กดไม่ได้อีกไว้ที่หลังแล้วกัน ค้างแล้วของผมค้างแล้ว ติ๊กก็ไม่ได้ ดูก่อนมีอะไรเพิ่มไหม อ่ะก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ประวัติที่เราทำ อ่ะก็จะประมาณถ้า ถ้าถอนได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงครับแต่ว่ามันก็ถอนได้แหละเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยก็มีคนถอนอยู่ทุกเดือนนะครับ ในส่วนของแอปนี้ ก็จะประมาณนี้เองก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ